ฤทัย ตั้งกาย ดวงธรรม สว่างล้ำ เอา ความ มาใส่ ทาง เห็นสุด ตลอดสาย กาย วิเศษสาร วิชา และชานเที่ยว มานาเที่ยวพระจน มาร ปราบสิ้น กิเลสลาน อภิบาลมหาชน รู้แจ้ง กระจ่างปิน พระทวิน จะรวมพล หยุดนิ่ง รู้มรรคผล อนุสนพระต้นทัน ยอมตาย ไม่ยอมแพ้ มานาแน่